ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็อยู่ในตัวอุ้ยโอ้โห lag ค้างเลยโอเคนะก็นี่อยู่ในตัวอาเลนนะครับนั้นเป็น mod skin นะครับของคิรัวนั่นเองนะครับผมนะสำหรับลิงก์เครดิตเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
mod นี้คือผมไม่ได้เป็นคนทำเองนะครับผมเนาะโอเคซึ่ง
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
mod นี้ก็ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะให้ทุกคนสังเกตดูนะมันก็ผมมองว่ามันก็โอเคนะไม่ได้แย่นะครับผมนะนี่ครับผม สังเกตดูเสียงพากย์ยังเป็นของอาเลนอยู่เลย <coughs> เนี่ยดูดิ เฮ้ยเท่นะผมชอบอยู่นะครับผมนะนี้ซึ่ง
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ไอ้ mod skin นะเวลาเราเล่นเนี่ยคือแบบ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
เวลาเราใช้ skill อะไรครั้งแรกเนี่ยคือมันจะ lag นะครับมันไม่ใช่ lag มันจะค้างไปแว็บหนึ่งมันอารมณ์แบบว่ากำลังคำนวณเอฟเฟกต์อยู่นะมัน
ถอย
ผมก็รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรเวลาเราใช้ skill ครั้งแรกอ่ะมันจะ lag นะครับผมเนาะ ดูดิไอ้ผมชอบนะที่มันเท่อยู่นะเนี่ยทำเล่นไปทุกคน เนี่ย ดูดิเฮีย เนี่ยผมก็เล่นอาเลนเป็นตำแหน่งป่านะครับผมนะแต่เป็น skin ของคิรัวเนาะเฮียดูดิเท่เท่อยู่เท่อยู่ได้อยู่ฮะ skill 2ก็พุ่งตามปกติเลยเนาะ โอเคออกตีเร็วเลย อุ้ยเดี๋ยวผมชอบมันเนี่ยทำเล่นไป
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
อุ้ยเอ้า
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
จะเอาเหรอ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะแค่นั้นแหละเฮียเก่าเหรอเก่าเหรอ เอาเก่าเก่า เอามาละเอ้ยเอาค้างโอ้โห เฮ้ยไอเชี่ยมเอากูไหม โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเอาค้าง โอ้
First blood.
โอ้ย เชี่ยไหม
An enemy has been defeated.
อะไร วะ ทำไมมันค้างอ่ะโอ้โหอย่างที่ผมบอกนะคือแบบเวลาเราใช้ skill ครั้งแรกอ่ะมันจะค้างนะครับ คือจากนี้มันไม่ค้างละเฮ้ยผมไม่น่าเก่าเลยผมห้าวไปหน่อยวะทุกคน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย โอ้โห อะไรมันอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ดิลิกเตอร์อุ้ยไอ้เฮียอยู่นี่ไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้สัตว์มาดิเฮียมึงคิดว่าเก่ามากเหรอไอ้สัตว์โอ้โหหนีเฮีย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ย เฮ้ย
You have been defeated.
ไอ้ มันกวนตีนเนี่ยพอกูจะบวกแม่งหนีพอกูจะมาอันนี้ก็ไม่เข้าโอ้โหแม่งเชิงมันหนังอะจังไม่เชี่ยหน้ามันไส้วะ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
โอ้โหมันก็ได้กันแค่ต้นเกมไอ้ทีมมันนะทีมมันได้เปรียบต้นเกมนะ late game เรายังไงก็ชนะดูดิ โอ้ย แย่แล้วทีม เฮ้ย วิล่าโอ้โห
Ally has been defeated.
ขอลัมเบอร์
An enemy has been defeated.
ไม่ได้
Enemy ultimate.
เฮ้ย
โตขึ้นมาเพื่อเป็น
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูอะไรเนี่ยกูไม่ได้เดินเลยวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกู late game ไอ้เหี้ย
Been defeated. Enemy
ไอ้กูงุนหงิดแล้วกูโมโห โดนอะไรวะโดนโหโดนยกโดนเรียนหน้า stun โดนแพนด้ากิ้งมา stun อีก ไม่ได้เดินเลยเดี๋ยวเจอกู late game แค่นั้นแหละ late game ทีมเราไงก็ชนะฮะดูว่าผมตัวเข้าแบบไอ้อลิสโป๊กอีกโอ้โห เฮ้ยทีมมันกำลังได้ใจทีมมันกำลังได้ใจเอาแม่งดิ ที่เอาแม่งดิ carry อ่ะเก่ามากมั้งไอ้สัตว์ เก่ามากมั้งเก่ามากมั้ง เก่ามากมั้งเฮ้ยแพนด้าจะตายเฮ้ยสวย มึงเก่ามากมั้งเอ้าไอ้เฮ้ยแม่งผลักกูออกไอ้สัตว์เลยแม่งตัวลัมเปอร์แม่งไทยมันทีมันเยอะจังวะ โอ้ยดับขี้ผมมาแล้ว ช็อตนี้ เฮ้ยลิกเตอร์มึงเอากูดิเฮ้ยมึงเก่าเหรอ มึงเก่ามากเหรอไอ้สัตว์มึงเก่ามากเหรอมึงเก่ามากเหรอ มึงก็ได้กันแค่ต้นเกมแหละพวกมึงไงเฮียกระจอก
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยหงุดหงิดไม่ใช่หรอก มาเอาของดีกว่ามา
Destroyed a An enemy has been defeated.
กงเล็บเลย
รวมตัว Dark Slayer
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
late game ยังไงทีมผมก็ชนะก็ผมนะตัวทีมผมมันได้เปรียบจัดเลย late game มา เฮ้ย เฮ้ย ไม่กล้าพูดไม่พูดดีกว่า late game ชนะเดี๋ยวแพ้มาหน้าแตกแล้วเนี่ย แต่ทีมผมมันได้เปรียบจริงนะ late game อ่ะ คือแพนด้าก็ล้วง carry เรายากนะครับผมนะคือแบบว่ามีทั้งอลิสมีทั้งวีล่าและตัวเปิดก็มีทั้งผมแล้วเวเลสอ่ะแล้ว carry มันแบบ
ออกมา
ตัวขาตายอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
คิดว่าจะรอดไหมแค่นั้นแหละทุกคน
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮียมึง จะตายกันเหรอโอเคอะ ไล่เก็บ object เลยครับผมจังหวะนี้ คือทีมผมกำลังได้เปรียบไม่ใช่กำลังได้เปรียบคือได้เปรียบแล้วแหละจังหวะนี้ อุ้ยเฮียเป็น
เปล่งประกาย
ได้ไม่ทัน
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เฮ้ย เอา อะไรอ่ะ มึงทำอะไรเฮียแพนด้า มึงทำอะไร
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ถอย
แบบแดงเลย ไม่มีอันติอ่ะ เฮ้ยได้ปิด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 ได้กูมา หวัดดี
An ally has been defeated.
หวัดดีไปไหนเฮ้ย
Double kill.
โอ้โหเฮีย skill มันมาไวกันจังวะ เก๋าทีมันเก่ากันจังวะเฮียเจอกูดิ เฮียแม่งเก๋ากลับไม่กลับ กลับได้ไม่ยอมกลับอยู่นั่นแหละมันจะทำการบ้านไงเจอเลยสวยเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห เฮียกูสกอร์4-4-4 เฮ้ยเฮ้ยกูว่าแล้วมันต้องเอาของ เฮ้ยโอ้โหแย่เลยเยอะ เชี่ย
An enemy has been defeated.
เชี่ยเยอะจังเฮีย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อุ้ยแย่ละ เฮ้ยมันมังกร
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เฮ้ยโอ้โหเฮียกูจะเอาแพนด้าเฮ้ยสวยได้อยู่ลัมเบอร์สวยนี่อุ้ยสวยเวเลส เฮียกูตัวนี้เลย
Enemy has been defeated.
เรียบร้อยเชี่ยผมบอกว่าจะแพ้ได้ยังไงวะทีมอย่างนี้เฮียคอมแม่งโคตรได้เปรียบอ่ะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
คือโคตรสวย
โจมตี
จบได้ปะ
โจมตี
เดี๋ยวกูเปิดในบ้านให้เลยเฮียไล่มัน
สัญญาณเน็ตปกติ
carry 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 เฮ้ยเอ้าเฮียเอ้ยแม่ง flicker
Destroyed a
โอ้โหได้ครึ่งหลอด เฮ้ยถ้าเมื่อกี้ผมได้สักตัวนี่คุ้มเลยชนะได้เลย
ally has
ถอย
โทษวะ
defeated.
ขอโทษ
เฮ้ยอุ้ยสวยเวเลสเชี่ยแวนฟรีสวยเฮียแวนกูไม่มี damage เลยวะเออ
Has been defeated.
สวยเชี่ยเวเลสโคตรสวยอ่ะ ชนะ
กลับมาให้ได้
เฮ้ยลิกเตอร์ตัด creep
ช่วยดู
เอาแม่งดิ
อลิส
เอาแม่งดิ การตัด creep มีค่าเท่ากับชีวิต สวยเชี่ยครึ่งหลอด โอ้ตายละ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ไม่ดักต่อฮะจังหวะนี้แบบว่าใครเสียของเลยแพ้เลย เฮ้ยไอ้เหี้ยจังหวะนี้แหละเรียบร้อยผมพลาดละกดดับใหม่เหี้ยโคตรถึกกูบอกเลยอุ้ยสวยอลิสโอ้โหเนี่ยมันจะแพ้ยังไงวะผมถามจริงเลยเหี้ยคอมโคตรโหดเลย
สัญญาณเน็ตปกติ
บุกทะลวง
เงินยังห่างกันไม่มาก อย่าเพิ่งชะล่าใจ
โอเคอย่าเพิ่งชะล่าใจ
ย่า
ไปชนะแล้ว กูเอาแพนด้าเลยเนี่ยเก่ากว่าต้นเกมอ่ะ แล้วกูเอามาต่อไง ให้หมดเอาให้หมดสวย
An enemy.
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะที่ดูจนจบนะครับผมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบายครับผม <laughs>